สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคณิตศาสตร์ครูนุชนะคะ วันนี้ครูนุชเตรียม Ep.12 มาให้พวกเราได้ฝึกทำกันนะคะ ข้อนี้นะคะลักษณะโจทย์เป็นสมการนะคะ เขาถามว่า root 2x บวก6บวก4เท่ากับ x บวก3ข้อใดเป็นเซตคำตอบของสมการนี้นะคะ โดยข้อนี้ให้ choice มา4 choice นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือปกติการแก้สมการเราจะหาค่า x ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการแทนค่า x ลงไปว่าสมการเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงก็แสดงว่าตอบข้อนั้นนะคะ สังเกตว่า4 choice นี้นะคะ นักเรียนดูตัวเลขแต่ละตัวนะคะ จะมีลบ1กับ5นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคะ นักเรียนลองเอาลบ1แทนในสมการก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราลองมาแทนดูนะคะ เพราะฉะนั้นสมการคือ root 2 root 2คูณกับลบ1ก็เป็นลบ2นะคะ บวก6แล้วก็บวก4 x เป็นลบ1บวก3นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทน x ด้วยลบ1จะได้ root 4บวก4เท่ากับ2 เพราะฉะนั้น root 4ก็คือ2 2บวก4ก็เป็น6 6เท่ากับ2แสดงว่าเป็นเท็จนะคะนักเรียนเป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นลบ1แสดงว่าลบ1ไม่ใช่คำตอบแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้นะคะ ข้อ1เราก็ตัดทิ้งนะคะ ข้อ2มีลบ1ก็ตัดทิ้ง ข้อ4มีลบ1ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ ตอบข้อ2นะคะ ถ้าเราอยากรู้ชัวร์นะคะ เราก็เอาเลข5ไปแทนในสมการค่ะ ทุกคนลองแทนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้รูท2คูณ5บวก6แล้วก็บวก4เท่ากับ5บวก3นะคะ ก็จะได้รูท2คูณ5ก็เป็นรูท10 10บวก6ก็เป็น16บวก4เท่ากับ8เพราะฉะนั้นรูท16คือ4บวก4เท่ากับ8เพราะฉะนั้น8เท่ากับ8เอาละค่ะ8เท่ากับ8แสดงว่าสมการเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจริงปั๊บแสดงว่าตัวเลข5ของเราก็แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นว่าใครเจอสมการลักษณะแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีนี้นะคะ จะได้ทำข้อสอบอย่างรวดเร็วขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย